สวัสดีค่ะ พบกันในรายการรู้ไว้ไม่ป่วยค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะอาจจะต้องพบเจอกับอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้อาการเหล่านั้นเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าจะช่วยยับยั้งไม่ให้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนั้นรุกลามจนเกิดเป็นโรคร้ายแรงอื่นๆตามมา วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
แก๊กคู เก็กคู เก็กโก เก็กคู
เก็ตคูล
เก๊กคูคืนเสน่ห์ความเป็นชายในตัวคุณ เก๊กคูผลิตจากสมุนไพรจีน เป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย ประกอบด้วย อีอี่ยิ่ง เน็กกุย เก่ากี้จี ตั๋วจ้อ อิมเอียงคัก ตังถังเช่า โงบี้จี และส่วนประกอบอื่นๆ ได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อ่านรายละเอียดก่อนใช้ยา
ค่ะและในขณะนี้นะคะเราก็อยู่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ค่ะท่านนายแพทย์วีระสุเจตจินนะคะซึ่งจะมาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณหมอก่อนเลยว่าปัจจัยอะไรคะที่ทำให้เราเกิดอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
จริงๆก็คนเราทุกคน เนื่องจากว่าเรามีโครงสร้างเป็น เขาเรียกว่าเป็น มนุษย์ที่เดินสองขาเป็นโครงสร้างร่างกายตั้งตรงก็เลยทำให้โอกาสเนี่ยปวดเมื่อยพบได้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับตรงนี้แล้วก็ โรคที่ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยเนี่ยมันก็มีหลาย หลายปัจจัยแต่หลักๆแล้วเนี่ยมักจะเกิดจากการที่ใช้ท่าทางที่ไม่เหมาะสมเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ ซึ่งก็ปัจจุบันนี้เราพบคนที่เป็นโรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เนื่องจากว่า เป็นเรื่องของผลกระทบจากการที่เราจะต้องแข่งขันด้วยการทำมาหากินก็คือทำงานหนักจนเกินกำลังแล้วก็ไม่ประเมินสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำงานเพื่อที่จะ หาเงินหาทองมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ลืมดูว่าตัวเราเนี่ย
อืม
สมรรถนะหรือสมรรถภาพร่างกายเนี่ยบางช่วงเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เต็มร้อยก็ยังฝืนทำงาน
อืม
นะครับโดยเฉพาะเรื่อง จะมีคนในช่วงบางฤดูเช่นฤดูผลไม้ก็จะเร่งรัดการทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงดึกตีสองตีสาม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอาการปวดเมื่อยกันมาเยอะแยะไปหมดแล้วก็อีกกลุ่มก็จะพวกสูงอายุ
อ๋อ
ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นวัยที่เขาเรียกว่าวัยกลางคน
อืม
จนสืจนถึงวัยสูงอายุพวกนี้ก็จะเกิดอาการปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูกถ้าเกิดว่าพักผ่อนไม่พอเพียงหรือว่ายังฝืนทำงานมากเกินไปหรือบางคนอาจจะมีโรค เช่นโรคข้อโรคเกาต์ โรค เอส แอล อี อีกหลายโรคที่ทำให้เกิดโรคทางการปวดเมื่อย ก็ทำให้เกิดอาการไม่สบายตัวปวดเมื่อยได้ตรงนี้นะครับ
อืม เท่ากับว่าปัจจัยเสี่ยงอย่างแรกก็คือการใช้ท่าทางที่ผิดใช่ไหมคะ อย่างที่คุณหมอบอก
ถูกต้อง
ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเหรอคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงแล้วคนเราเนี่ยมันจะต้องถ้าเรา จริงๆแล้วมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวอย่างในการให้เราศึกษาได้ดีคนลืมไป คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ตัว เช่นสุนัขแมว
คือ เออ ยังไงคะ
ถ้าเราสังเกตใช่ไหมฮะว่าสุนัขและแมวเนี่ย เวลาเขานอนเขาจะนอนขดกลมๆ
อา
แต่เวลาเขาลุกขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ลุกขึ้นปั๊บวิ่งไปเลยยกเว้นตกใจ
ค่ะ
ถ้าหมาแมวตกใจปั๊บเนี่ยลุกขึ้นปั๊บวิ่งทันทีแต่ถ้าเขาเตะนอนตื่นขึ้นมาตามอิริยาบถเขาเนี่ยเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็จะโก่งตัวแล้วเขาจะบิดตัว
อา
แล้วก็มีบิดสะบัดตัว
เออ <chuckles> เออ คุณหมอพูดมาอย่างงี้ เออ จริงนะคะ คือเขาตอนเขายุก
ใช่
ลุกช้า ๆ อย่างเช่น แมวเนี่ยเขาก็จะโก่งตัวก่อน
อ่าถูกต้อง
อย่างงี้ดีใช่ไหมคะ?
ถูกต้องคือนั่นคือกระบวนการทางธรรมชาติที่สัตว์สี่เท้าเขาจะทำลักษณะนั้น
เออ ค่ะ
แต่จริงๆคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองธรรมชาติ
อืม
ให้ตัวเองเป็นธรรมชาติไม่สุดก็คือว่าจะต้องมีการกายบริหารก่อนที่จะลุกขึ้นก่อนที่จะไปทำภารกิจอย่างอื่นๆ
อ
แม้แต่การจะเข้าห้องน้ำก็แล้วแต่
ืม อืม ๆ
จริงๆผมผมเริ่มค้นพบตัวเองหลังจากที่เป็นโรคอาการปวดหลังบ้างเหมือนกันหลังจากนั้นผมก็ตื่นมาก็
ค่ะ
มีการบริหารตัวเอง
ยืดเส้นยืดสายอย่างเงี้ยเหรอคะ?
นะครับยืดสั้นยืดสายงอตัวบิดตัวตะแคงตัวแล้วก็ที่สำคัญคือผมค้นพบท่าทางอันหนึ่งที่จะช่วยให้
อ๋อ
เป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่จะลุกขึ้นจากเตียง
ค่ะ
คือการใช้ แขนเนี่ยมือนะครับสองข้างหนุนบริเวณ สันหลังกระดูกสะโพก
อา
เชิงกรานเนี่ย
อืม
แล้วหลังจากงอเข่าสองข้างยกขึ้นแล้วไขว้ห้าง แล้วก็โยกบิดตัวนับหนึ่งจนถึงร้อยสลับไปสลับมาเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้โรคปวดหลังเนี่ยคลายตัวแล้วก็พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะลุกขึ้นไปทำอะไรก็ได้
อ๋อ
ภารกิจที่ทุกวันทุกวัน
นี่เป็นประสบการณ์ของคุณหมอโดยตรงเลย
ถูกต้องครับเนี่ย
นอกจากนี้แล้วฤดู ฤดูอย่างคุณหมอบอกก็คือ
การผลไม้
หน้าผลไม้เนาะ คนภาคตะวันออกของเราก็คือในช่วง ช่วง ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย ก็จะเป็นช่วงสักมีนา เมษาพฤษภา
หามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสี่ห้าเดือนเลย
อืม ห้า เดือนนี้ก็คือจะยังไงคะ ร่างกายก็จะปวดเมื่อยเป็น
ก็เนื่องจากว่าเขาทำงานหนักเกินความจำเป็นจริงแล้วหลักการเนี่ยเรา ในหนึ่งสัปดาห์จริงแล้วเนี่ยธรรมชาติกำหนดเราก็มนุษย์เราก็กำหนดว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ก็ควรมีวันพักสักวันหนึ่งสองวันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำงานแต่จริงๆแล้วคนที่ฤดูผลไม้เนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่าทำงานแข่งกับเวลา
ใช
ผลไม้ก็จะเสีย
่ อา
เจ้าของที่รับซื้อก็ต้องรีบแพ็คแล้วส่งต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม อืม ๆใช่
มันก็ต้องเร่งรัดทำงานเกินเวลาเกินกำลังที่แต่ละคนจะทำได้
ค่ะ อืม
ต้องอดหลับอดนอน นอนตีสองตีสามตื่นมาแปดโมงอ้าวต้องรีบเข้าไปคัดมังคุดคัดทุเรียนต้องไปแพ็คต่างๆก็
อืม อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการอ่อนล้าเหนื่อยล้าสะสม
อืม
ก็ทำให้เกิดป่วยเมื่อยไป
อืม
ถึงเวลาหนึ่งมันก็จะมีการสะสมโดยเฉพาะเรียกว่ากรดแลคติกในร่างกายสะสมทำให้เกิดอาการเป็นไข้เป็นอะไรได้
อืม อื
และต่อเนื่องก็เจ็บป่วยทำให้ภูมิต้านทานอ่อนแอความเครียดสะสมด้วยเนี่ยเจ็บป่วยต่อ
ม อืม จะเรียกได้ว่าทำงานหนัก ไม่ใช่คนที่แบบทำสวนผลไม้อย่างเดียว ก็คือทำงานหนักทุกอาชีพ
ทุกอาชีพ
ก็คือ ก็คือเสี่ยงต่อการปวดเมื่อยตามร่างกาย และนอกจากนี้ถ้าหากว่าเป็นงานเบา ๆ อะคะคุณหมอ อย่าง อย่าง เออ งานเบา ๆ อะ ที่ ที่ไม่ต้องใช้แรงมาก อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีอาการ มีอาการนี้ไหมคะเสี่ยงไหมคะ?
มันก็เป็นเป็นเป็นครับเพราะว่าจริงแล้วคนเราต้องต้องดูความสมบูรณ์แล้วก็ความพร้อมของร่างกายถ้าถ้าเบาเกินไปมันก็ถือว่าไม่เอ็กซ์ไซส์
อ
มันก็ถือว่าไม่มีการที่จะขับเคลื่อนกล้ามเนื้อตัวเองให้มันสมดุลคือกล้ามเนื้อคนเรามันมีสองส่วนส่วนที่เป็นงอส่วนที่เป็นยืด
ื ม ค่ะ
ถ้าเรามีการบริหารร่างกายให้สมดุลกันเนี่ย
อืม
ทำงานเบาๆก็ต้องบริหารด้วยเพราะถ้ามาบริหารเนี่ยมันก็จะกล้ามเนื้อก็อยู่ในท่าหนึ่ง
อืม อืม
นานๆมันก็จะเกิดอาการปวด
นาน ๆ อื
เมื่อเรามีการยืดกลับบางคนเนี่ยบางคนเมื่อไม่นักกีฬาเนี่ยถ้าเกิดไม่วอร์ม
ม อืม
เวลาไปออกวิ่งออกสตาร์ทปุ๊บเดียวกล้ามเนื้อฉีกปึกเดียวเจ็บครับ
อืม แสดงว่าทั้งงานเบางานหนักก็เสี่ยงเป็นได้หมดนะคะ
เป็นได้หมดครับ
นอกจากนี้แล้วโรคประจำตัวก็เกี่ยวด้วย
ก็โรคหลายโรคก็ทำให้เกิดความเสื่อมของร่างกาย
ค่ะ
เมื่อมีโรคความเสื่อมมันมาทั้งร่างกายและจิตใจ
ค่ะ
เมื่อร่างกายเสื่อมโทรมจิตใจก็เสื่อมโทรมโรคก็มา
อืม
ความเจ็บความปวดทุกอย่างตามหลักของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ
ยังไม่ตายเนี่ยคือเจ็บละ
อืม
ก็เจ็บไปเรื่อยๆเมื่อคนเราสูงอายุขึ้นมาเนี่ยกลางคนมาเนี่ยเริ่มเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บทุกอย่างทุกอวัยวะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สะสมกันไปจนกว่าเขาจะหมดสภาพของความเป็นร่างกายที่สมบูรณ์
อืม
เพราะนั้นเราต้องสร้างสุขภาพตัวเองตลอดเวลา
อืม
ดำรงไว้ทำรงไว้เพื่อให้สุขภาพเนี่ยเรายืนยาวต่อไปอย่างสมดุลพร้อมที่จะกลับบ้านเก่าได้อย่างสมบูรณ์อย่างเงี้ย
<chuckles> ส่วนใหญ่แล้วอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยเกิดขึ้นกับวัยใด เพศใดคะ
จริงก็เป็นได้ทุกวัยทุกเพศนะครับ
อืม
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า คือตอนนี้ทุกเพศเลยที่มาหาที่โรงพยาบาลหรือว่าตามคลินิกต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทั้งเพศเพศชายเพศหญิง เพราะว่าตอนนี้ทุกคนทั้งเพศชายและเพศหญิงเนี่ยออกทำงานเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
ค่ะ ชีวิตประจำวันที่เร่งรีบว่างั้นเถอะ
นะครับ ถูกต้องฮะก็จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ทั้งสองสองเพศ
ค่ะ
บางคนผู้หญิงที่ร่างกายโครงสร้างไม่ดีก็ยังไปยกของหนัก ไปแบกปูนผสมปูน
อืม
ไปฉาบนู่นยกนี่อะไรต่างๆ
ค่ะ
ทุกเพศนะครับ เป็นโรคนี้ได้ทุกคน
ค่ะ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วความเจ็บป่วย คือถ้าเราถ้าทุกคนไม่ป่วยก็ทำงานมีประสิทธิภาพของงานได้สูง รายได้ก็กลับมาได้ดี
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราสะสมความเจ็บป่วยนี้ ไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อย หรือว่าจะเป็นเจ็บป่วยหลายๆโรค แล้วเราดูแลสุขภาพไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
เราก็ด้อยประสิทธิภาพลงไป เมื่อเราด้อยประสิทธิภาพลงไป เวลาจะไปทำงานก็ต้องขอใบรับรองแพทย์ลาป่วยเมื่อก็เห็นว่าเราลาป่วยบ่อยๆ
อืม
เขาก็มองเพ่งเล็งว่าคนเนี้ย ไม่ค่อยสู้เนาะ
ไม่ค่อยแข็งแรงสุขภาพไม่ดี
ไม่ค่อยแข็งแรงไม่น่าจะจ้าง แล้วจะจ้างไว้ทำไม
อืม ส่งผลกระทบต่อการทำงาน
เมื่อเขาไม่ได้งานตกงานเงินก็ไม่มีครอบครัวก็เดือดร้อนอีก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือมันมันส่งผลย้อนต่อเรื่องของการ
อืม
เป็นชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นคนเราต้องดูแลสุขภาพไม่เกินกำลังไม่น้อยเกินไป
อืม ค่ะ
ดู สุขภาพตัวเองว่าเหมาะที่จะทำงานอย่างไร
อืม
แล้วต้องสู้งานตามเวลาที่เหมาะสม
อืม
มากไปไม่ดี น้อยไปไม่ดี สู้งาน ตรงนี้มันส่งผลย้อนกลับมาว่าเราจะสามารถทำงานได้
อืม
เขาก็จ้างเราทำ เราก็มีเงินใช้ตลอดเวลา
อืม ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันนะคะ ไอ้เจ้าโรคปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยนะคะ เรามีวิธีป้องกันยังไงนะคะ รวมถึงคำถามที่หลายคนสงสัยนะคะ ว่าการซื้อยาทาเองนั่นก็คือยาคลายกล้ามเนื้อนั้นซื้อทานเองถูกต้องหรือไม่นะคะ พักกันครู่เดียวเดี๋ยวมาติดตามคำตอบกันค่ะ
เก๊กคู เก๊กคู เก๊กโก เก๊กคู
เก็ตคู เก๊กคูคืนเสน่ห์ความเป็นชายในตัวคุณ เก๊กคูผลิตจากสมุนไพรจีน เป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย ประกอบด้วย อีอี่ยิ่ง เน็กกุย เก่ากี้จี ตั๋วจ้อ อิมเอียงคัก ตังถังเช่า โงบี้จี และส่วนประกอบอื่น ๆ ได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อ่านรายละเอียดก่อนใช้ยา
เก๊กคู
กลับมาในช่วงนี้นะคะกับรู้ไว้ไม่ป่วยค่ะ เรากำลังพูดถึงโรคอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ เราจะป้องกันโรคนี้อย่างไรดี สอบถามคุณหมอต่อนะคะ โรคนี้เมื่อเป็นแล้วเนี่ยมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคอื่นๆร้ายแรงยังไงบ้างคะ
คือการเจ็บป่วยเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบ โดยเฉพาะเรื่องของการปวดหลัง ถ้าเกิดปวดบริเวณหลังเนี่ย ในวัยวัยกลางคนขึ้นไปนะครับก็หรือแม้แต่วัยหนุ่ม
ค่ะ อืม
วัยหนุ่มๆสาวๆที่เป็นวัยทำงานหนัก จนถึงวัยกลางคนที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา กลุ่มนี้ถ้าเกิดมีอาการปวดเมื่อยเนี่ย หลายคนเนี่ยมันจะสะสมความเจ็บปวด โดยเฉพาะโรคทางหมอนรองกระดูก ซึ่งพบมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่ามนุษย์หรือคนเราเนี่ยเป็นมีโครงสร้างตั้งตรง
ค่ะ
ซึ่งจะมีหมอนรองกระดูกเป็นตัวสอดแทรกในข้อกระดูก
ค่ะ
ซึ่งข้อกระดูกเนี่ยก็จะมีเส้นประสาทที่จะโผล่ออกมาจากตามแนวข้อต่อกระดูก
อืม
คือคือไขสันหลังก็จะมีเส้นประสาทออกมา
อืม
เมื่อเมื่อมีอาการปวดเมื่อยบางคนก็ไม่รู้ว่าอาการปวดเมื่อยเนี่ยมันเป็นสาเหตุจาก มีโรคแทรกโรคโรคดั้งเดิมอยู่
อืม
แล้วบาง บางคนนี่ก็จะมีพวกหมอนรองกระดูกมันจะปลิ้นไปกดเส้นประสาทอยู่บางคน
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังปวดเมื่อยก็ไปนวดประคบแล้วก็ยังฝืนทำงานหรือบางคนก็ไม่ปรึกษาแพทย์
ค่ะ
ในที่สุดบางครั้งเนี่ยพอเป็นขึ้นมาแล้วถึงวันหนึ่งที่เขาออกกำลังกายหรือว่าผิดท่าทางเกิดอาการปลิ้นของหมอนรองกระดูกไปกดเส้นประสาททันทีตรงนั้นบางคนอาจจะต้องถึงกับผ่าตัด
อืม อืม อืม
กระดูกสันหลังเพื่อที่จะเอาหมอนรองกระดูกออก
อืม
ซึ่งก็ตรงนี้ก็บางคนก็ จำเป็นต้องทำอย่างนี้บางคนก็ต้องใช้กายภาพบำบัดต้องดึงหลังถ่วงหลัง
ค่ะ
ซึ่งก็
ค่ะ
ก็เกิดภาวะที่จะต้องหยุดทำงาน
อืม
ดังนั้นการที่เราจะต้องดูแลตรงนี้ว่าเมื่อเราเจ็บป่วยแบบประเภทนี้ปรึกษาแพทย์บ้าง
อืม
นะครับ การซื้อยากินเองบางครั้งก็มีผลดีผลเสียแต่การที่เราปรึกษาว่าอันนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นพวกหมอนรองกระดูกไหมเป็นพวกกระดูกที่มันงอกเงยไปกดเส้นประสาทหรือเปล่า
ค่ะ อืม
พวกนี้ปวดหลังบริเวณนี้มักจะมีปัญหา สะ คือมันจะมีเป็นโรคดั้งเดิมอยู่แล้วก็ตอนหลังพอถึงช่วงปั๊บเนี่ยมันจะเป็นจุดหักเหที่ทำให้เกิดอาการรุนแรงเลยได้ตรงนี้ครับ
ค่ะ อื ม และยิ่งเป็นกับคนวัยกลางคนวัยหนุ่มสาวแล้วด้วยนะคะ คือกำลังวังชาเยอะอะ ฉันทนได้ ฉัน ฉันไม่ไปหาหมอเมื่อไหร่ควรไปถึงถึงจะไปพบหมอคะ อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
เออมัน จริงๆแล้วก็พบได้ทุกเวลาตั้งแต่เป็นน้อยเป็นมากแต่เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยมักจะเป็นคือเริ่มมีอาการชาลงขา
อืม อ๋อ
เริ่มมีอาการกล้ามเนื้อลีบหรือว่าเดินกระเพลกขึ้นมาอย่างเงี้ยเดินกระโผลกกระเพลก
ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าเป็นถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเยอะแล้วล่ะนะครับ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ รู้สึกว่าปวดเมื่อย
อืม
แล้วก็ เดินผิดปกติเนี่ยควรพบแพทย์ทันที
อื
นะครับ
ม เริ่มต้นเนี่ยก็คือต้อง ต้องใส่ใจตัวเองอะเนาะคุณหมอ
ใช่
คือเมื่อเป็นเริ่มต้นเลยเนี่ย มันจะได้หาทางแก้ไขได้ทันนะคะ แล้วเราจะป้องกันยังไงดีคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอาการเหล่านี้กับตัวเรา
คือเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย ถ้าเมื่อถ้าดูรายการนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเราจะต้องทำการออกกำลังกาย เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์
อืม
เป็นการสร้างเสริมสุขภาพ
ค่ะ
ซึ่งเราตอนนี้เรากำลังรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยสร้างสุขภาพให้ได้มากที่สุด เพื่อให้แข็งแรงนะครับ ทุก ทุกกีฬาทุกท่าทางการออกกำลังกายการการบริหารเนี่ยมันมีความจำเป็นในการที่จะต้องสร้างความสมบูรณ์ให้กับร่างกายแต่เมื่อเจ็บป่วยเนี่ยบาง
อืม
ก่อนที่จะถึงเจ็บป่วยเนี่ยมันก็มีท่าทางที่อย่างที่แนะนำไปแล้ว คือเรื่องการที่ตื่นนอนเรา จะต้องบริหารกายก่อนที่เราจะลุกจากเตียง
อืม
ก่อนจะไปทำภารกิจส่วนตัวก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นการสร้างสมดุลของร่างกาย
สักกี่นาทีดีคะคุณหมอ
ก็อย่างที่บอกแนะนำก็คือเรามีทั้ง ท่ากำมือเหยียดอะไรเงี้ยแล้วก็บริหารงอไปด้วยงอไปบิดตัวไปตามข้อบิดท่าทางไปด้วยโดยเฉพาะส่วนหลังเนี่ยก็แนะนำให้เอามือ
ค่ะ ค่ะ
หนุนบริเวณเชิงกรานสะโพกด้านหลัง
อืม
แล้วก็โยกตัวนับหนึ่งถึงร้อยถ้าทำได้มากกว่านี้ก็จะยิ่งดีถ้ามีเวลานะครับ
ค่ะ
อย่างอย่างแม่บ้านเนี่ย ตอนเช้ามืดเนี่ยตื่นปั๊บก็จะต้องไปหุงข้าวไปอะไรเนี่ยทำตรงนี้ซะก่อน นะก่อนที่จะเข้าห้องน้ำก็ได้
อืม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานหนัก ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอาการปวดก็ตาม คือเราคือ
อ่า
คือทำเพื่อที่จะให้ร่างกายปรับ
ปรับตัวแล้วก็สร้างสมดุลไปเรื่อยๆเพราะกระดูกคนเราเนี่ย
อืมค่ะ
ทำเช่นนี้มันเหมือนกับเป็นการจัดกระดูก นะจัดกระดูกให้มันเข้าที่เข้าทางเพื่อทำให้กล้ามเนื้อแนวยาวของกระดูกของส่วนหลังเนี่ยมันมีการยืดหยุ่น
อืม ค่ะ
พร้อมที่จะไม่ปวดหลังตรงนี้
อ
นะครับถ้าทำนี้ได้เนี่ยโอกาสปวดหลังก็น้อยลง
ืม
แล้วก็ข้อทุกข้อที่คิดว่าปวดเมื่อย
อืม
แม้แต่บริเวณเข่าก็เกาะราวอะไรสักนิดหน่อยเกาะขอบเตียงแล้วก็ยกขึ้นยกลงงอเข่ายืดตัว บิดคอบิดอะไรทุกท่าทางเนี่ยคือโครงสร้างเรากระดูกเราเนี่ยเราต้องรู้ว่าโครงสร้างแต่ละจุดมันเป็นเป็นข้อต่อ
อ๋อ อืม
เราจะต้องบริหารแล้วก็มันพร้อมกับมีกล้ามเนื้อซึ่งมายึดโยงด้วย ก็บริหารกล้ามเนื้อด้วยก็จะไปด้วยกันทั้งหมด
อืม อืม ค่ะ นอกจากนี้แล้วหลายคนที่เป็นที่มีอาการนะคะ ก็จะซื้อยาทานเอง ยาคลายเส้น คลายกล้ามเนื้อบ้างละ ตรงนี้มันถูกต้องยังไงคะคุณหมอ
คือ มันมีปัจจัยเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะยาที่เขามาขายเนี่ย
อืม
มันเป็นยาที่ราคาถูก
ค่ะ
คือไปหาแพทย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ แพทย์ก็จะมีคัดคิดค่าวิชาอะไรบ้างมีกำไรบ้างมันก็บวกไปมันก็จะเยอะหน่อยนึง
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลก็เสียเวลา
มันก็เสียเวลาตรงนั้นเพราะนั้นก็ความสะดวกมันเลยอยู่ตรงนั้น
อ่า ค่ะ
ทีนี้ว่ายาที่เขาเอามาขายการตามพวกร้านชำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นยาชุดเอามาเอามาแพ็ครวมกัน สิ่งที่เรากังวลใจอยู่ตอนนี้คือมันมีสารสเตียรอยด์
อืม
สารสเตียรอยด์ถามว่ามีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์เหมือนกันถ้าเราใช้ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาอาการได้
ค่ะ อืม
ช่วยประหยัดเงินได้ในกระเป๋าตัวเอง แต่ว่าถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยเราจะ มันก็มีผลเสีย สารสเตียรอยด์นี่จะทำให้เกิดอาการคลายปวดได้อย่างดี
อืม
แล้วแต่ว่ามันมีผลเสียก็คือเริ่มทำให้กินได้มากขึ้นเริ่มร่างกายก็อ้วนเมื่ออ้วนขึ้นร่างกายก็จะ
อืม
เกิดอาการปวดเมื่อยอีกต่อจากนั้นมันก็จะมีอาการกัดกระเพาะ
อืม อืม
นะครับกัดกระเพาะก็ทำให้กลายเป็นโรคกระเพาะบางคนเนี่ยเลือดออกกระเพาะ เลือดออกกระเพาะก็ต้องไปให้เลือดต้องให้ยารักษาโรคกระเพาะบางคนกระเพาะทะลุ
อืม
ก็ต้องเข้าห้องผ่าตัดตัดต่อกระเพาะใหม่บาง
อืม รุนแรงถึงขนาดนั้น
มีเยอะครับหลายคนเป็นเพราะเนื่องจากกินยาชุดอย่างนี้แหละ
กินติดต่อกันนานไหมคะ หรือยังไง
เขา ก็ผมก็มีคนไข้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็มีคนหนึ่งที่เขากินยาประเภทนี้มาต่อเนื่อง
ค่ะ
ในสุดเขาก็เลือดออกในกระเพาะ สองสาม ครั้ง
อืม
แพทย์ไปรักษาแถวกรุงเทพเนี่ยแพทย์ก็ลงความเห็นว่าน่าจะต้องตัดกระเพาะออกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ในที่สุดเขาก็ ตัดกระเพาะออกไปครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ประมาณสักห้าสิบซีซีปริมาตรเนี่ย
อืม
ในแล้วเขาก็ เมื่อถูกตัดกระเพาะไปก็กินน้อยลงร่างกายก็ผอมลงผอมลงก็มีบางช่วงที่เขากลับมาดีขึ้น แต่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มปวดอีกเมื่ออายุมากเนี่ยความเจ็บความปวดมันก็หาสิ่งมาชดเชยเพื่อบรรเทาการ
อืม ค่ะ
ก็ได้ยาพวกนี้มาอีกก็เริ่มเลือดออกกระเพาะอีก
อืม
หลายคนก็เป็นอย่างนี้จนในสุดก็
ไปซ้ำรอยเดิมอีก
ใช่คือคือประเด็นก็คือว่าสิ่งเหล่านี้มัน มันเบากระเป๋า
อืม
มันไม่เป็นภาระแต่กลับมีผลเสียมากมาย
อืม
นะครับโดยเฉพาะยาพวกยาชุดซึ่งผสมสารสเตียรอยด์ซึ่งนอกจากเขาเอาไปผสมเป็นยาชุดนะก็ยังไปผสมเป็นพวกยาเม็ดลูกกลอนด้วย
อื
ก็ยาเม็ดลูกกลอนหลายๆตัวก็จะมีส่วนของสารสเตียรอยด์
ม ค่ะ
ก็จะออกฤทธิ์คล้ายๆกันทำนองนี้
อืม
ซึ่งผลก็ผลเสียก็ ระยะยาวเนี่ยมันเกิดผลเสียมากกว่าผลดี มันอาจจะช่วยระยะสั้นเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอก ชาวบ้านหรือว่าทุกคนที่ชมรายการว่าการซื้อยาประเภทนี้กินเองเนี่ยจะมีผลเสียในระยะยาวมากกว่าผลดี
อืม คือระยะสั้นเนี่ยผสมสเตียรอยด์เนี่ยหายปวดจริง
หายปวดใช่
ระยะยาวเนี่ย โอ้โห อย่างเคสที่คุณหมอบอกนี่ก็คือรุนแรงมากนะคะถึงขั้นกระเพาะทะลุได้เลยนะคะ
ครับมีปัญ ใช่ฮะมีหลายคนเป็นอย่างนี้
อืม เพราะฉะนั้นในส่วนของยาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยอันตรายจริงๆนะคะ ยังไงถ้าซื้อกินจริงๆก็คือต้อง ปรึกษาเภสัชกร
คือคือถ้าไปซื้อยาพวกนี้กิน เพื่อไม่ให้เกิดอาการมากมายนักหรือว่าจะกินระยะสั้นๆเนี่ย
อืม
คือเพื่อเพื่อแก้ปัญหาเรื่องภาวะของเศรษฐกิจเบากระเป๋าเนี่ยก็คือ กินพร้อมอาหาร
อื
ช่วยได้
มค่ะ
นะครับก็ ก็อย่ากินติดต่อกัน
ค่ะ
พอกินติดต่อกันมีผลเสียคนที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วเนี่ยกระเพาะทะลุทันทีบางคนมี
อืม
บางคนเลือดออกกระเพาะทันทีพอไปกัด ผนังกระเพาะแล้วก็ทำไปกัดเส้นเลือด แล้วก็มีน้ำย่อยในกระเพาะเนี่ยไปผสมกันก็เลยกลายเป็นว่าเอากันใหญ่เลย
ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
ช่วงท้ายรายการนี้นะคะ ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวตามร่างกายเป็นแล้วปฏิบัติตัวอย่างไร
คือก่อนที่จะไปถึงปวดเมื่อยเราจะต้อง เรียกว่าสร้างสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจประจำวัน เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยพร้อมในการทำงานทุกวันดังนั้นต้องบริหารตัวเองตั้งแต่ตื่นนอน ตื่นนอนมาปั๊บเนี่ยก็บริหารทุกส่วนของร่างกายที่เป็นส่วนของข้อต่อตั้งแต่ศีรษะจนเท้านะครับแล้วก็โดยเฉพาะหลังเนี่ยบริหารหลังมีก่อนที่จะหลังจากที่ทำตรงนี้ไปได้หน่อยเนี่ยเราก็จะ แนะนำให้ว่าดื่มน้ำเยอะๆด้วย
อืม
การดื่มน้ำเยอะๆตรงนี้จะทำให้ ขับถ่ายได้สะดวก นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเนี่ยถ้าดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็บริหารอย่างที่แนะนำไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยผ่านเข้าสู่กระเพาะ แล้วก็ผ่านเข้าสู่ลำไส้จนถึงลำไส้ใหญ่ไปพร้อมทำให้อุจจาระที่อยู่ในลำไส้พร้อมที่จะออกมามาในช่วงช่วงต่อไปเนี่ยมันก็จะนุ่มอ่อนตัวแล้วก็กระตุ้นการขับถ่ายได้ง่ายและถ่ายสะดวกก็ลดภาวะของการท้องผูกกลายเป็นโรคริดสีดวงหรือระยะยาวอาจจะเป็นพวกมะเร็งลำไส้ได้ตรงนี้ช่วยให้ร่างกาย ชำระ ของเสียออกจากร่างกายออกไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราเตรียมความพร้อมตรงนี้ปั๊บเนี่ยในหนึ่งวันเราก็ทำงานได้ ดีหลังจากที่กลับมาบ้านตอนเย็นๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
การออกกำลังกายที่เพื่อสุขภาพอีกส่วนนึงคือเราควรจะออก ในส่วนที่มีแสงแดดเพราะแสงแดดนี้จะมีส่วนในการสร้างวิตามินดี
อืม
เกิดการดูดซึมแคลเซียมทำให้แคลเซียมจับในกระดูก
ค่ะ
กระดูกแข็งแรงเพราะนั้นร่างกายก็จะทนทานจนเราเรียกว่าเราใช้ร่างกายได้คุ้ม
ค่ะ
จนถึงอายุที่สมควร นะครับเพราะนั้นก็การดูแลสุขภาพประจำวันเป็นสิ่งสำคัญทำให้เราแข็งแรงไปถึงอนาคต
อืม
ครับก็อยากทุกคนปฏิบัติตัวที่ดีเพื่อประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ ลูกหลานในครอบครัวจะอยู่กันอย่างมีความสุขในครอบครัวนั้นครับ
ค่ะ ก็สิ่งที่คุณหมอแนะนำมานะคะ หวังว่าคุณผู้ชมก็จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ วันนี้รายการของเราต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับนายแพทย์วีระสุเจตจินนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ค่ะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ